คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมมาเจอกันก่อนเลยนะครับ ทุกคนก่อนหวยออกนั่นเองนะครับ ทุกคนสวัสดีอีกรอบด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่เฮงเฮงปังปังทุกๆท่านเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาช่วยแอดลุ้นกันก่อนนะครับแอดมาค่ายโจ๊กเกอร์นะครับกับเกม Panda Lock Y นั่นเองนะครับหรือว่าเนี่ยตามชื่อนี้เลยนะครับ Panda เจียเจียน Panda อะไรสักอย่าง Panda Y อะไรสักอย่างเนี่ยโอเค เดี๋ยวมาดูนะครับ แอดจะซื้อ free spin นะครับทุกคน ช่วยแอดลุ้นหน่อยนะครับ เวลานี้นะครับ ก่อนหวยออกเหลืออีกไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ หวยออกแล้วนะครับ เอา bet ห้ามา จัดไปครับผม กดไปเลยละกัน เกมนี้คือว่าแพนด้าลงมาก็จะล็อกนะครับ แต่ถ้าไม่มาก็คือโคตรจะเค็มไปเลยนะครับผม ก็รอลุ้นว่าจะมาสักกี่ตัวแค่นั้นเอง หรือจะมาทั้งฝูงก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่า <laughs> ไปครับ ประเด็นดอกแรกก็ไม่มาแล้ว โอ้โห มาแค่ตัวเดียว โอ้โห มาแบบนี้ไม่ได้นะแอดถึงได้มาดูก่อนว่าก่อนหวยออกมันจะเป็นยังไงเนาะ สามสิบห้าครับ โอ้โหเลยห้ารอบนะทุกคน อืมลงมาสามหน้าอย่างนี้สวย สามสิบห้าเหมือนเดิม เราซื้อไปทั้งหมดเท่าไหร่ สามร้อยกว่าทุกคน ยี่สิบแปดครับ ทำไมไม่มีตัวแพงเลยเนี่ย เออ super win ไปเก้าสิบหกครับผม แพนด้ามาอีกหนึ่งมือสวยสวยสวย ultra win เลยครับทุกคนหนึ่งร้อยหกสิบหกรอบสุดท้ายก็แจ่มอยู่นะ ultra ไปอีกสองร้อยสิบสองครับทุกคน จะซื้อสาม bet นี้แหละ สรุปได้กำไรนะครับทุกคน นิดหน่อยนิดหน่อย โอเคครับ กดไปเลยแหละ ยังไงมันก็สามอยู่แล้วนี่โหแต่เมื่อกี้แพนด้ามาอยู่นะทุกคน ก็ประมาณสิบตัวได้ไหม มาสักข้างหลังเลยที่ที่ <laughs> ทีนี้ เฮ้ย ซ้อนไหมอะโอ้โห ไม่ซ้อนนะ มาสี่ตัวแล้วนะ ไปข้างหลังหมดเลยรอบนี้ เออช่องสองช่องสามมาบ้างดินั่นแหละช่องที่สี่ยังไม่มานะครับ ปึ๊บปึ๊บยัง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 รอบนี้ไม่น่าจะขาดน่าจะขาดทุนอะ ช่องสี่ไม่มาเนี่ยน่าจะขาดทุนอะ โอ้โห ดูดิ โอ้โหดูดิลงมา <laughs> ทำไมลงมาอย่างนี้อ่ะ เออต้องมาบ้างดีนั่นแหละทุกคนอันต้าเอ้ยไม่ใช่อันนี้แบบกรีนนะครับ green spin นะครับผม มีอะไรยังไงไหมโอ้โหดอกนี้ร้อยยี่สิบห้าเฮ้ยไม่เกลือว่ะทุกคน ได้อีกเฉยเลยสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองมาเป็นโหลเลย ก็ได้เพิ่มรอบแล้วแบบร้อยไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ย แล้วจะทันกินไหมเนี่ยต้องเพิ่มเบ็ดแล้วแหละ นี่แหละซื้อแม่งเบ็ดสิบเลยทุกคนวัดใจ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นหวยกันแล้วไงประเด็น พอเบ็ดหนักๆอาจจะไม่มาก็ได้นะแพนด้า มันต้องลงสักทีสักสองสามตัวอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นไง อือหือ สามสิบห้าครับ นั่นไง เบ็ดหนักก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน โอ้โห อีกกี่รอบสามรอบนะ แต่ละรอบมาแบบ <laughs> ดูดิเรียรอบที่แล้วเรียงแบบแนวตั้งรอบนี้เรียงแบบแนวนอนนะครับผม ยังไงก็ยับว่ะทุกคน โอเคครับไม่เป็นไร จบไปที่สองร้อยห้าสิบเก้านะครับทุกคน อันนี้คือเบ็ดสิบนั่นเองเบ็ดสิบเราซื้อไป แปดร้อยเหรอ ถึงเหรอ เอาเบ็ด bet ห้า มันมี bet ห้ากับ bet สิบแล้วเราก็ต้องเอา bet ห้าแหละทุกคน มันเหลือแค่นี้แล้วนะครับ ไปครับ ลุย รอบนี้ขอเถอะมา นี่อ่ะกดไปเลยนั่นได้อีกสองหัว รอบนี้ปล่อย สวยครับได้อีกสองครับ ได้มาอีกหนึ่ง ไปอยู่ซะข้างหลังเลยนะ ผมว่าจบจบเกมเนี้ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเล่นเกม เอออาจจะไม่ทันหวยออกเพราะแอดมาเช็คดูเฉยๆนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็หน้าลายค่อนข้างที่จะ แข็งๆนิดนึงนะครับผม อันต้าวินนะครับได้กบดอกนี้สามร้อยห้าสิบครับผม โอ้โหโอ้แพนด้ามากี่ตัวแล้วเนี่ย โอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ สวยเลยทุกคน เออ มาเต็มเต็ม เรียบร้อย mega win เฉย โอ้โหไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าจะมาเนี่ย จะไปอยู่แล้วนะครับผมถ้าไม่มานะครับอันนี้ตัวแพงอยู่นะครับทุกคนไม่ใช่ถูกๆนะครับสำหรับเหรียญกอไผ่นี่นะครับผม กำไรนิดหน่อยแหละไม่เป็นไรเพราะเมื่อกี้เราจะหมดอยู่แล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวปล่อยไปแล้วก็เดี๋ยวให้เขาปิดฉากสวยๆขออีกสักดอกได้ไหมอ่ะ แพนด้าตอนนี้นะครับมาสาม เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับทุกคนหนึ่งโหลแพนด้า แพนด้าหนึ่งโหล โอ้โห กดไปเลยว่ะช้าทุกคน เออจัดไปอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสามครับ โอเค ก็รวมไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับทุกคน เอาเรื่อง แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับได้กำไรก่อน เดี๋ยวไปลุ้นหวยกันต่อนะครับโอเคจังหวะนี้เราไปดีกว่าเพนได้แล้วไปก่อนกะว่าจะไม่รอดด้วยซ้ำเพราะว่าหน้าลายแข็งมากนะครับก่อนหวยออกนี้ เอาได้อีกสิบห้าอีก ไม่หมดง่ายนะ <laughs> เนี่ยมีแสมมีแสม เอาได้กบอีกครับ ไม่ให้หมดจริงๆนะเอา เบ็ดสิบแล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนแอดยังไม่เล่นเต็มที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยแต่ก็ขอไปลุ้นหวยต่อแล้วกันสำหรับเกมนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแพนด้าร็อกไวกลับที่จะไม่รอดกลับมารอดเฉยเลยนะครับกำไรเน้นๆนะครับผมแปดร้อยบาทนะโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนไปติดตามเพจแอดด้วยนะครับจริงๆแอดมีทายเลขไว้นะครับผมงวดนี้นะครับผมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับเล่นเท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่อยากให้มาเล่นเยอะๆนะครับมันจะดูสนุกดีแล้วก็ความร่วมมือแอดจะมีกำลังใจมากๆเลยนะครับผมไปติดตามกันไว้ด้วยแล้วก็เวลามีกิจกรรมก็นะจัดไปครับผมโอเคครับทุกคนไว้เจอกันหลังหลังหวยออกแล้วกันนะบายครับ